ในชีวิตของคุณเคยขออะไรใครไหมอุ้ย
ขออะไรเอาชี้มาทำไมเหรอ
เคยไหมเคยขออะไรใครไหม
ขอผม ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ค่อยจะขอไม่ค่อย
ไม่เคยนายยุ่งเคยขอไหม
มีฮะมีมีมีครั้งหนึ่ง
ผมผมก็เคยแต่นายยุ่งเคยเคยขออะไร
ขอความรักจากคุณพ่อคุณแม่
โอ้โหผมไม่ได้กระดากจะ
เป็นเด็กที่มีปมด้อยนิดนึง
เลย
ครับ
แต่ถ้าผมนะถ้าผมถ้าผมเลยบ่อยเลยนะ
<laughs>
ทำไมอ่ะขออะไร
หน้าไม่น่าหวานเลย
<laughs> อ๋อจะใส่แว่นแล้วดู
เออหน้าเขาดุอ่ะเขาไม่น่าหวานเลยอ่ะ
เออ
เออเขาก็ขอ
มา
แต่ทำไมพวกพวกเรานี่หน้าไม่ดุแต่โมโหร้ายกันจังเลย
ความรัก เขาหน้าดุพวกเราเร็วเลยนะแบบขี้โกงเลยหน้าขี้โกง
โอ้
น่ารักอ่ะขอสักวันนะประทานโทษขอเป็นคนน่ารักสักวันได้ไหม
เลย
ได้ จะถามดูว่าใครเคยขออะไรมั่ง
ครับ ครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย
ครับ
ขอครั้งนะ ครั้งเดียวแหละนะนึกว่านึกว่าช่วยผมเถอะนะ
ครับ
เขาขออะไรวะ
ขอเถอะนะครั้งเดียวแหละเดี๋ยวคราวหลังผมไม่ทำผิดแหละถ้า
กางเกงในจีสติงหรือเปล่า
ถ้าอืม เออ
เออไอ้นี่จะขอ
ถ้าผิดถ้าเห็นผมทำผิดนะ
ครับ
จับเลย พี่จับเลยจ่าจับเลย
อ๋อ อืม
อ๋อมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
เออขอไงแต่บางทีเขาก็ถามเราว่าเออนึกว่าช่วยผมหน่อยนะครั้งหนึ่งนะ จะให้ช่วยยังไง
อ
อืืมไอ้คำแบบนี้
ม
ไอ้คำพูดแบบนี้
อืม อืม
นึกถึงดาบ
มีดดาบเนี่ยนะ
ใช่เฮ้ย แหมตกใจ
แม่มีสะดุ้งเลยมีชั้น
ดาบตำรวจ
อ่าครับ
เออเขาบอกกับดาบจะไปรู้เลย
เอ้าก็อยู่บนบ่าไงก็เขาเรียกนายดาบ
อืมอืมอืม
คิดถึงนายดาบคนเมื่อวานเลย
สอนอบางนา
เพราะ ถูกคลิปนี้เราไม่ได้ยินเสียงอาจจะมีการขอ นะขอครั้งนะ
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวคราวหน้าถ้าผิดแล้วให้จับเลย
อ๋อ
นึกว่าช่วยผมเถอะ
เออ
อ่ะเห็นไหมถ้าลองยื่นไปอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
ตำรวจก็ต้องถามว่าจะให้ช่วยยังไง
อ๋อ
ถ้าเกิดมีใจที่จะเอาตังค์
อ๋อ
ถูกไหม
ถูกต้อง
อืมและในเมื่อเอามือหย่อนไปในหน้าต่างเนี่ย สูตรเนี้ยใครๆก็รู้แล้วต้องเอาเงินใส่ใส่มือแล้ว
เขาเมื่อยมือหรือเปล่า
ใช่ตำรวจส่วนใหญ่จะเมื่อยมือ <laughs> นี่ มันจะมาเมื่อยตอนนี้อีตอนยืนอยู่ข้างนอกไปไม่เมื่อย
เออ
ครับ
เออยืนทั้งวันไม่เห็นเมื่อยเลย
อ๋อช่วยผมหน่อยฮะ
อ่าพอรถจอดปุ๊บเอาเอามือเอามือเข้ามาในกระจกละ
อ๋อประมาณนี้ อ๋อ
ดีนะไม่กดกระจกฟูด
อืม
ฮับมือซะ
เนี่ยผมวันนี้ผมไม่ได้ใส่ไม่งั้นผมผมเข้าข้างตำรวจเพื่อนผมเลยนะเนี่ย
แล้วตอนนี้เขาบอกว่ายังไงฮะเรื่องราวเป็นยังไงอ๋อโดนพักราชการแล้ว
โดนพักก็ดี ครับ
อ๋อ
โดนพักเลยสั่งสอบแล้วเนี่ย
อะไร
อืม
นายดาบ
เงินร้อยสองร้อยแค่นี้โดนพัก
ก็ไม่รู้ นานๆก็หลายตังค์นะบุ้ย
<laughs> เขาผิดอ่าเขาผิดทางด้านด้านวินัยระเบียบวินัยนะครับ
เออ ครับ
แต่เขาว่าคนให้ก็ผิดด้วยไม่เหรอ
คนให้ก็ผิดด้วยครับมัน
ก็คือให้ให้อะไรนะเขาเรียกว่าให้สินบนเจ้าเจ้าเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่
ครับ ทีนี้เราเราเราก็
อืม ครับ
ในอย่างที่ผมพูดน่ะก็คือบางทีมีการขอกันไง
ครับ
ครับ
ผมก็เคยนะผมขอครั้งนะนะครับ
อืม
อืม
แล้วพี่นะผมขอครั้งเถอะจังหวะไม่เห็นพอดีเลยเนี่ย
อืม โอ้ยหน้าตาน่าสงสารหน้าตาน่าสงสารครับ
นะเมื่อเพิ่งออกเที่ยวแรกไม่มีตังค์มีตังค์ทอนหกสิบบาทเอง
ครับ
ถ้าผมเป็นตำรวจผมก็ให้คุณทันทีเลยใบสั่งแค่นั้นเอง
จะให้ผมช่วยไงครับ
ก็นั่นน่ะสิเออเอานะ กินกาแฟ
อ
เออ
ื มคุณอย่างนี้มันผิดนะครับ
พับเล็ก
ผิดนี่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ดูฮะมือผมสะอาดใส่ซื่อมือสะอาด
ๆนะ ผมไม่เคยเจออย่างนี้เลยผมไม่เคยเจอเลย
ครับ อ๋อไม่เคยเลยเหรอฮะ
ไม่เคยมาพูดอย่างเงี้ยผมเลย
อ๋อไม่ไม่เคยเลยใช่ไหม
เออ
ฮะฮะ
แล้วเอ้ย ขอบประตูรถคุณรู้สึกว่าจะมีรอยนะเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มียัดยัดกันแล้วอย่างนี้มี
อ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้เป็นรอยนะเนี่ยเนี่ยคุณ
ทำอะไร
ไอ้นี่จับมือกันนี่ไม่ใช่เรื่องเงินนะไอ้นี่เรื่องเกย์แล้วคุณไปเกย์กันหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี่ย
นี่คุณ เฮ้ย ไม่ไม่ได้เป็นคือ
เออ
อันนี้พูดถึงดาบแบบนี้
ครับ
ครับ
ที่การขอ
ไปล้างซะบ้างนะรถคุณนะโอ้ยฝุ่นเกลอะเลย
แต่ ที่เขาสวนกวางขอนแก่นเนี่ย
ครับเอ้ยขอนแก่นอีกแล้ว
เออ
เออก็ที่พูดคาไว้อีตอนเบรกท้ายนั่นไง
โอ้โห ครับ
ก็บอกว่าการขอเนี่ยบางครั้งก็ขอด้วยวาจา
เออเออ
ครับ
และขอเป็นตัวหนังสือ
อืม
ริมถนนมิตรภาพเนี่ยบัลเลอร์เทอร์เลยใครผ่านไปผ่านมาเห็นหมดเลย
ครับ
เพราะว่าบ้านของคุณพี่เขาเนี่ยเป็นมูลนิธิตระกูลเชื้อ
ครับ
โหเชื้อสูงนี่
เฮ้ยคน
มูลนิธิตระกูลเชื้อเนี่ยเขาเล่นการเมืองมาตั้งนานแล้ว
เออเออเออ
อ๋อ
แล้วดูหน้าบ้านแกยาวไว้นะครับลองดูนี่
อืม
ไหนอ่ะ
กราบเรียนคุณขโมยที่เคารพ
อืม
บ้านดิฉันไม่มีเงินแล้วไม่ต้องมางัดแงะ ผมนำไปฝากธนาคารไว้หมดแล้ว
อืม
โอ้แล้วก็ไปตามงัดที่ธนาคารอีกอะล่ะ
เออไปเชิญ
อืม
เออ
นะแล้วไม่บอกธนาคารไหน
แสดงว่าโดน แสดงว่าโดนมาหลายครั้ง
อืม
โอ้ถึงก็ทำป้ายอย่างนี้เนี่ย
อ้อนวอนเลยอ่ะอืม
อ้อนวอนเลยขอร้องกันเลยนี่เบลเลอร์เบลเลอร์ประเถนเลย
ครับ
เบลเลอร์เบอร์เต๋อแหมเบลเลอร์เบอร์เถนคนจังหวัดไหนเนี่ย
อืม อืมอืม
สุพรรณ
เออเบลเลอร์เบอร์เถนเนี่ยนะ
อ้าวจริงๆ
กราบเรียนไม่ต้องมางัดอีกแล้วนะอะไรเงี้ย
เออนั่นน่ะคุณขโมยไม่ต้องมางัดอีกแล้วนะ
เห็นใจ เห็นใจเถอะพระเจ้าประคุณเอ้ยสาธุ
อย่ามางัดเลยถ้าอยากได้นะก็มีแต่โลงศพ
อย่าไปงัดเลย
อืม
เอา
อ้าวจะมาเอาอะไรอ่ะเอาไหมอ่ะให้โลงหนึ่ง
แล้วใครจะเอาลงศพไปไว้ในบ้านอ่ะ
ขโมยไงเอ้ยไม่ใช่เจ้าของบ้านไงเจ้าของบ้านเขาเป็นมูลนิธิตระกูลเชื้อบริจาคโลงใส่ศพ
อืม โลงศพอ๋อ ไอไอไอที่คำเขาเขียนว่าคนซื้อไม่ได้นอน
<laughs>
อืม
คนนอนไม่ได้ซื้อ
อ่า
ครับนั่นแหละ
โลงศพ
โลงศพแหม
อ๋อ
อันนี้ภาพนี้
ครับ
คือผมไม่ได้บอกกับน้องไว้
อืม
มันมีในบ้านแก
ลงศพทั้งนั้นเลย
อืม
โลงศพทั้งนั้นเลยที่ยังไม่ได้ใช้
อืมอ๋อ
ผมรู้แล้ว ไอ้คนขโมย
เขาเป็นคนใจบุญนะครับผมว่าเขาเป็น
คนขโมยนี่ไม่ใช่
ใช่
คนใจบุญครับ
ใครหรอก
หืม
ศพไม่มีศพไม่มีไม่มีไม่มีญาติหรืออะไรเงี้ย
ไม่มีตังก็มาขอได้เลย
เออ เออเฮ้ยมาก็วิ่งกันที่ตาย
แต่
อ่าต้องให้
ฮะเลย
แต่ผมผมผมจะบอกท่านผู้ชมไว้สักนิดหนึ่งครับเอาหลักการเลยนะหลักการเลยครับท่านผู้ชม
ศพมาขอเองนะ
ครับ
เนี่ยข้าวของที่โดนงัดไปจากบ้านท่านอ่าบ้านตระกูลเชื้อเนี่ย
เออ
คนที่ลักไปไม่ใช่ใครนะครับ ถ้าไม่รู้ถามนายุ่งได้เดี๋ยวนายุ่งจะบอกเลย
ใครครับ
ขโมยครับ
ไม่น่าไปถามแกเลย
ขโมยลักแน่นอนไม่มีคนอื่นถ้าไม่ใช่ขโมยนะ มันไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นยังไงต้องเป็นขโมยแน่นอน
โถ
ขโมยผมจะละ
โถตะยุ่งตะยุ่งเหยิง
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่อง
<laughs> เอาจริงๆนะของหายไม่มีใครลักนอกจากขโมย
ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยใช่ไหมขโมย
ใช่
อันนี้ไม่ธรรมดาครับ ที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับ ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
หน้าบ้าน มีเห็นรถที่เชียงใหม่เขาจะมีรถแอร์
รถ
รถเล็กๆแดงๆอะนะเป็นรถรถกระบะเล็กๆอะ
อ๋อครับ
รถประจำท้องถิ่น
รถสองแถวสองแถวอะไรสองแถวเล็กๆ
รถประจำท้องถิ่นสองแถวเนี่ย
ขึ้นดอยสุเทพ
อ๋อ
ครับมี
ฝีมือ
อ๋อครับ
สุดยอดเลย
ฝีมือมาก
มีฝรั่งคนหนึ่งเข้านั่งอยู่ในรถนั้น
ครับ ครับ
มาจอดที่ ตำบลเนี้ยตำบลสุเทพเนี่ย
ครับ
จังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
จอดเสร็จแล้วเดินลงเข้าไปใน บอกให้รถจอดใช่ไหมก็เดินลงไปที่บ้าน
ครับ
เรียกฮัลโหล
Hey you
ฮัลโหล where are you where are you
เรียกพ่อเขาเหรอ
เรียกพ่อที่ไหนแล้วเรียกคนที่อยู่ในบ้าน
ครับ
เหรอ
ไม่มีใครออกมาเว้ย
ครับ
เอ๊ะ ไม่มีใครออกมาเสร็จก็เปิดประตูเข้าไปเองเลย
อืมถือวิสาสะถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปเลย
จับหมดแล้ว ถือวิสาสะฝรั่ง คือจริงๆแล้วอาจจะมีคนอยู่ในบ้าน
ครับ
แต่เขามองดูแล้ว คือคนไทยกับฝรั่งไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ครับ
พูดภาษาพูดภาษาไม่ได้ไง
ถูก อืม
อ๋อ โอ้ยฝรั่งไม่ลงดีกว่าไม่รู้จัก
อืม
อืม
พอไม่รู้จักก็หลบเข้าไปในบ้านฝรั่งคนนี้ก็เอาจักรยานเสือภูเขา
อ๋อ อ๋อครับ
ออกมาเลย
อืม
ไปที่เอาไว้ที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง
ครับ
อืม
เสร็จเจ้าของบ้านก็มองดูอ้าวฝรั่งไปแล้ว ฝรั่งไปแต่ทำไมจักรยานกูหาย ก็มองมาดูข้างล่างผมบ้านแกสองชั้นไง
ฝรั่งซื้อ
ฝรั่งขโมยไปสิ
อ้าว
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
ครับ
บอกว่ามีฝรั่งคนหนึ่งชื่อมิสเตอร์ มิสเตอร์แอชลีย์นะครับอายุยี่สิบห้า
ครับ
ปีเป็นชาวออสเตรเลีย
อืม
อืม
ขโมยรถไปรถจักรยานไป
ครับ
ไปดูที่อพาร์ตเมนต์ของนายฝรั่งคนนี้แล้วเป็นมันเป็นโรงอพาร์ตเมนต์ที่โรงแรมเช่าอะนะรายเดือนนะนะ
อืม
จักรยานจอดอยู่อยู่อยู่ที่ใต้อพาร์ตเมนต์ตำรวจก็เฮลาโลขึ้นไปเลย
อ๋อ
เกี่ยงกันอะ ดาบก็เกี่ยงในร้อยตีในร้อยตีก็เกี่ยงดาบดาบก็เกี่ยงจ่าให้ไป
ผลผลสุดท้ายแกนะขึ้นไปเองไปไปเกี่ยงอยู่ได้เดี๋ยว
คือเกี่ยง
ครับ
เวลาหมด
เกี่ยงเสร็จแล้วก็บอกว่า ให้ไปตรวจค้นในห้องของนายแอชลีย์
ครับ
เจอของกลางเยอะแยะเลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะ
เช่น
เอาอะไรที่งัดแงะมาได้เนี่ยเป็นขโมยอาชีพเลยนะ
อู้
โอ้ที่งานนี้ก็ตำรวจก็ฟุกก็เทมันจักรยานหายแค่คันเดียว
เออ
ใช่
โอ้โหตามไปรวบบานเลย
ได้รหัสวิทย์น้ำ
จักรยานจักร
อ่า
เครื่อง ไถนา
อ่าฮะ
ยันมา
เอามาทำไมเล่า
ผาน
<laughs> เหรอ
ผานด้วยคันไถด้วยหรือเปล่าอืมเอาไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดอะที่ตรวจค้นอะยี่สิบเอ็ดรายการนะครับมีทั้งจักร
โอ้โห
จักรยานยี่ห้อโอเบียโอเบียนะครับเป็นจักรยานเสือหมอบที่จอดอยู่ข้างล่าง
อืม ครับ
ราคา เจ็ดหมื่น บาทนะครับ
โอ้โห
อืม
แล้วก็โทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กอะไรเยอะแยะเลย
กุญแจมือ
กุญแจมือเอาไปทำไมเล่ากุญแจมือเอาตำรวจเอาไป
อ๋อ
เสร็จก็ตรวจสอบแล้วเอาไปเชิญไปที่โรงพัก
ครับ
ถามกับนายแอชลีย์ว่า
อืม
เพราะอะไรเขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนงัด เป็น มีอาชีพ
เป็นมือมืออาชีพเลยว่างั้นเถอะ งัดงัดแงะ
มืออาชีพงัดแงะมาเลย
อ๋อครับ
อื
แล้วทีนี้แต่เขาไม่ได้เป็นคนพ่อค้ารับซื้อ
ม ครับ
อ๋อ
เพียงแต่เขางัดแงะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ผิดสองกระทงขอกระทงเดียวคือเป็นคนขโมย
โอ
ขโมยทรัพย์สิ้น
ครับ
อันดับแรกคือเรียกเจ้าของบ้านก่อน
เขา
ใช้วัน
เรียกเรียกเจ้าของบ้านเช็คดูก่อนไง
ลองเชิงดูก่อนเออมีคนอยู่ไหมเฮ้ยเฮ้ยยูอะไรไม่มีใครอยู่ก็อ่าเข้าทางยูเลยเข้าทางไอยูไม่อยู่เสร็จอ่าอาศัยว่าครับ
อ่า ใช่ ก็ต้องเสร็จเลย ก็ตรวจสอบนายแอชลีย์มาอยู่เมืองไทยได้แปดเดือนละไม่มีงานงานการอะไรทำหรือไม่ได้มาศึกษาต่อมาเป็นนักท่องเที่ยว
อ๋อ
เสร็จ พ่อก็ส่งเงินมาให้ใช้ตอนนี้ก็อาศัยขโมยของ ขายส่งเงินกลับไปโน่นอีกต่างหาก
แน่ทดแทนบุญคุณโอ
อืม
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้
้ ทดแทนบุญคุณพ่อแม่
มาหากินแล้วนะครับฝรั่งจะบอกให้ไม่ใช่มาขอทานอย่างเดียวนะครับ
ใช้ได้
ฝรั่งเขาต้องไปปีนหน้าผาไปดูลำธาร
อืม
อืม
ไปปีนภูเขาไฟ
อันนั้นนัก อันนั้นนักท่องเที่ยว
อืม
เข้ามาในคราบนักท่องเที่ยวแต่อันนี้เขาไม่ได้เข้าเข้ามาในคราบนักท่องเที่ยวแ
อันนั้นท่องเที่ยว
อืม
ต่เป็น ในคราบอ่ามามาทำเป็นมือกาว
ที่เที่ยว
โจรเลยอ่ะเป็น
อ่า
แต่
โจร
โจรกรรม
ไม่ไม่เที่ยวไหนเลย
ขโมยเลย
ไม่เที่ยวเลยเที่ยวเที่ยวที่เที่ยวไปบ้านโน้นไปเช็คบ้านโน้นว่ามีหรือเปล่าคนอยู่เปล่า
ไม่เที่ยว อืม อาศัยรถแดงไปเนี่ยเพราะคนไทยส่วนใหญ่เห็นฝรั่งเนี่ยอ๋อเป็นนักท่องเที่ยวไม่สงสัยด้วย
เออ อือฮึอือฮึ
เออเออ
แต่ถ้าคนไทยเนี่ย
เออ
คนไทยด้วยกันแต่งตัวดียังไงตอนนี้เฮ้ยมาในบ้านเราเขา
ครับ
เขาเป็นใครวะ
มาเก็บค่าจานดาวเทียม
เออมาเก็บเออไม่ใช่จานนำเที่ยวของของเราฟรีซื้อทีเดียว
มาเก็บมาเก็บค่าเคเบิล
สีดำ เออเก็บค่าน้ำค่าไฟ เฮ้ย ใช่ไหมล่ะคนไทยถ้าฝรั่งเห็น
ใช่
คนไทยเห็นฝรั่งอ่ะเจ้าของบ้านเนี่ยอ๋อฝรั่ง
เออ
อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรเขามาเที่ยว
ห่าง
ถ้าเห็น
มาถามทางมั้ง
หรือไม่
ถ้า
ฉันก็ตอบไม่ได้เขามาถามทางว่าจะไปไออำเภอเนี้ยไปยังไงขึ้นรถพูดภาษาฝรั่งเราเป็นคนไทยสื่อสารกันไม่รู้เรื่องไม่คุยเลยดีกว่าปล่อยให้คุณ
บ้านฉันโชคดีฝรั่งไม่ค่อยมา
เออ
ทำไมอ่ะ
แขกมาทุกวัน
โว้ยมาเก็บค่าน้ำค่าไฟเอาอย่างนี้ไปต่อกันเบรกหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวเบรกหน้าจะมีข่าวข่าวสนุกสนุก
อืมโอเคโอเคครับ
นะ
โอ้โหเขาขโมยอ่ะ